เวลามีทุกข์ไม่สบายใจ เราจะทำยังไงกันดีคะ อย่างแรกต้องเข้าใจก่อนว่าทุกๆอารมณ์คือความคิดเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ดีใจ ปลื้มปิติ เศร้า ล้วนมาจากความคิดเราทั้งสิ้น แล้วทำไมเราต้องทุกข์ใช่ไหมคะ อาจเพราะเรามีความคาดหวังกับทุกสิ่ง คาดหวังว่าจะต้องมีเงินเยอะๆ คาดหวังว่าเขาจะรักเราเหมือนที่เรารัก คาดหวังว่าเขาจะต้องคิดเหมือนเรา ทุกครั้งที่ความทุกข์เข้ามาในใจหรือความคิดเรา แต่ก่อนเรายอมรับเลยค่ะ เราจะจมอยู่กับมัน คิดซ้ำไปซ้ำมา แทบไม่อยากจะทำอะไร พอดิ่งๆ อะไรก็มักจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดตาม แถมเหตุการณ์แย่ๆ ยังเข้ามาซ้ำเข้าไปอีก เราทดลองกับตัวของเราเอง และเราค้นพบว่าเมื่อเราเริ่มเครียดไม่สบายใจกับทุกปัญหาอะไรก็ตาม เราจะไม่พยายามหาทางแก้ไขหรือทางออก แต่เราจะยืนดูมันนิ่งๆ อยู่แบบนั้น ไม่ต้องทำไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องเอาอะไรใส่เข้าไปในความคิด แค่อยู่เฉยๆ มองความคิด ถ้าทุกข์ก็แค่รู้ว่าทุกข์ ถ้ากลัวก็แค่รู้ว่ากลัว เสียใจแค่ไหนก็มองดูมัน ความคิดคือสิ่งที่เราคิด เมื่อเราเห็นความคิดทุกครั้งที่เราสร้างมันขึ้นมา มองมันค่ะ ความทุกข์จะหายไป ไม่ใช่แค่ความทุกข์นะคะ ทุกความคิดที่เราสร้างขึ้นมามันจะหายไป ไม่ต้องเชื่อตอนนี้ก็ได้ค่ะ แต่ขอให้ลองทำดู แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองค่ะ